ความเดิมตอนที่แล้ว
เธอสร้างห้องเล่นไหม
ได้หมดครับแล้วแต่เลยครับตีสาวเขาชวนเราวัดว่ะเห็นเขาเป็นสาวลาวด้วยนะเขาชวนเราวัด มาขอตึงๆเหมือนเราไม่ได้กดเกมมามาเพื่อเล่นแต่เหมือนเรากดเกมมาเพื่อคุยยังไงก็ไม่รู้เขาอยู่แถวนครปฐมกันหมดเลยครับทุกคนคนดูผมมีใครอยู่แถวนครปฐมไหมกำลังไปช่วยล่างกำลังไปช่วยล่างที่มาแล้วน้อง มาแล้วน้อง สวย
ว่าขาดอยู่บนอะเอามังกรดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะได้เทียวแล้วว่า อุ้ยเทลเหลือนิดเดียวเทลไม่ตาย หนูให้พี่คิวละร้อยจริงเหรอมาโปรดให้พี่คิวละร้อยจริงเหรออัดคลิปอยู่ด้วยนะเนี่ยมีหลักฐานนะมาโปรด มาโปรดให้คิวละร้อยขอเลยคิวละร้อยหรอได้ ได้เลย โอ้โหแต่เลนล่างสามตัวว่ะ
ผมมีเงื่อนไขข้อหนึ่งขอห้าสิบเปอร์เซ็นต์มา
โอ้ย
ขอยี่ห้าก็ได้อะ
อะไรก่อน
อ๋อมันต้องมีข้อตกลงกันต่อไหม
เอ้ยเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บให้ดู สองร้อยเอาสักยี่สิบคิวอ่ะนะเนี่ย อ้าวไม่โดน โอ้ยไม่ได้โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องเดินเกมให้เพื่อนด้วยเราต้องเดินเกมให้เพื่อนด้วยจะหิวคิวอย่างเดียวไม่ได้ อุ้ยไม่ได้คิวว่ะ ได้ไหมได้ไหมอุ้ยรอเลี้ยวโอ้โหรอเลี้ยวห้าหนึ่งเลยนะ โอ้ย ไม่น่ารีบห้าวเลย เราไม่น่ารีบหิวเลย ได้สองคิวเอง พี่ต้องเล่นแบบใจเย็น โดน สักคิวเหอะขอสักคิว ขอสักคิว ขอสักคิวเถอะขอสักคิวเถอะได้แต่ assist อ่ะ เออ มันได้อย่างนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบจบนะตาเนี้ยอันนี้รีบจบโกรธอ่ะกลางโดนกลางโดน โอ้โหกลางโดนไม่มีใครช่วยเลย ช็อกสวยปาดตายหนึ่ง รอเลี้ยวรอเลี้ยวลุมรอเลี้ยวหน่อย เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอเลี้ยวไม่ตาย
เฮ้ย
บอกแล้วรอเลี้ยวเขาช่ำรอเลี้ยวเขาช่ำ โอ้ยไม่ได้ skill เลย assist assist แม่งเยอะที่สุดในทีมอะ assist สิบเอ็ดอะ แต่ไม่ได้ kill เลยโหเอ้ย เศร้าอ่ะเอา dark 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 ก่อนเอา dark ก่อนยังไม่จบได้ไหมนะเขาขอน่ะเอา dark ก่อนเราเอา dark ก่อนเราเอา dark ก่อนเอา dark เยอะพวกเราอะแต่เริ่มแรงแล้วคิกซี่เริ่มแรงแล้วถึงถึงถึงไม่ได้ kill แต่เราได้ได้ assist ก็โอเคอยู่ stream ป่ะเขาบอกใช่ครับขอ kill หน่อยขอหน่อยครับขอหน่อยครับ kill ละร้อยขอ kill ก่อนก่อนพี่มาละก่อน เอาเทลนี่แหละ เออได้แล้วร้อยหนึ่ง มันมาแล้ว เออรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งจบเอาป้อมล่างเอาป้อมล่างก่อนดิเอาป้อมล่างก่อนโอเคโอเค โปรโมทช่องก่อนโปรโมทช่องก่อนเราหิว kill มากเลยล่ะหิว kill หิวตังค์มากเลยตอนนี้อืมผมอยากจะไปล้วงเทลเหลือเกิน เอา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 มาหลอดโดดไปแล้ว โอ้โห ถอยดีกว่ามั้งรอเลี้ยวลำตึงๆเลย ถอยดีกว่ารอเลี้ยวลำตึงๆเลยเพิ่งได้แค่สี่ kill เองแต่พี่ assist ตั้งสิบเจ็ดอะดูดิ assist เยอะที่สุดในทีมเลยอะแบบ assist สอง assist นับหนึ่ง kill ได้ไหมต้องรอ late game late game คิกซี่นี่บอกเลยว่าดอกเดียวตายได้เลยอะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนดีๆก็ได้ content ตอนแรกกะว่าจะเป็น content สาวนะคลิปเนี้ยได้ content ใหม่อะ content kill ละร้อยมาขอสักยี่สิบ kill เหอะขอเหอะจะดักเอาแต่เทลอะแต่เทลมันไม่ค่อยเดินแย่เท่าไหร่อะ ก่อนหน่อยมาก่อน โดนเอาดอว่ะเขาบอก โอ้ยไม่ได้ kill อีกแล้วอะ
นี่มันแรง
ทำไมอะ assist ยี่สิบแล้วเนี่ยไม่ได้ kill เลย อย่าเพิ่งจบดี ขอปั๊มตังก่อนอย่าเพิ่งจบขอสักสิบ kill อะจะล้วงเทลได้ปะวะตัวอื่นยังไม่เกิดล้วงได้อยู่หรอกถ้าเทลมันไม่หนีเข้าป้อมมานะเทลออกมา โอ้เทลมันมันไม่ใช่เทลตัวเดียวละ โห ขอสวยๆเออแบบห้าหกตัวอะไรเงี้ย โหโดนดึง โอ้ยโดนดึงไปให้เขากันบ้านไปก่อนก่อน ให้เขากันบ้านไปก่อนไอ้ก่อนทำไมอ่ะทำไมมาโปรดไม่มาพิมพ์ก่อนหน้านี้อ่ะถ้ามาโปรดมาพิมพ์เร็วกว่านี้นะพี่บอกเลยพี่ไม่หยิบพิกซี่มาหรอกอย่าเพิ่งจบบ้านอย่าเพิ่งจบบ้าน
ก็ไม่ได้โฉบ
โอ้ถ้ามาโปรดพิมพ์เร็วกว่านี้นะพี่เอาพี่ พี่จะเอาตัว main หลักพี่มาเลยเว้ยพี่ซิลเขาแบนไปแล้วก็ช่างแต่พี่มี main หลักตัวอื่นโถเอ้ยไม่น่าหยิบคิกซี่มาเลยทรมานมากบอกเอา dark เอา dark เอา dark ทรมานกว่าอยากขายตัดเลือดทิ้งว่ะมันไม่แรงไหวปะวะถ้าพี่ขายตัดเลือดทิ้ง
ขายไอดีออกแล้วไม่เป็นไร
จะเอาแรงๆไม่ใช่อะไรอะเทลเทลเดินแยกมาหน่อยเถอะเทลกระหายในเทลมากเกินไปทีละ ก่อน ไอ้ก่อนอุตส่าห์ฟิกมาเลยพี่อุตส่าห์ฟิกมาเลย
เป็นของปีศาจ
โอ้ โอ้ ไม่ได้คิวเลย โอ้ เออได้แล้วหนึ่งคิวให้เขากันบ้านก่อนให้เขากันบ้านก่อนก่อนให้เขากันบ้านก่อนเหลือให้เขากันบ้านบ้าง เหลือตัวให้เขากันบ้านบ้างอย่างน้อยของเต็มก็ดีอ่ะค่อยจบอีกสองชิ้น
โอเมนกันได้ไหมกันไม่ได้หรอกโอเมนอะ แตกแล้วเนี่ย
โอ้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะโอ้ ได้แค่ห้าคิวเองอ่ะ โอ้ไม่ได้หยิบเมนมา งุนงิดจังเลยไม่ได้เอาตัวเมนมา โอ้อย่างน้อยถ้าเอาคลิกนุงคลิกเน็ตอะไรมาก็โดดสวบโดดสวบอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่อะได้ห้าคิวครับมาโปรด